และถ้าเกิดว่าแก๊งบูลลี่นะคะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนล่ะคะใช่เลย เธอเป็นโรคตาชักกระตุกหรือเปล่าเนี่ย
Damn.
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอยู่กับสุดสวยอีกแล้วนะคะ ก็คือโอปอโคนี่นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะ การบ้านเยอะกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Simulator เช่นเคยนะคะ ถามว่าพี่ปอวันนี้พี่ปอจะมาทำอะไรคะพี่ แน่นอนค่ะว่าทุกครั้งที่เรามานะคะ เราก็ต้องมีคอนเทนต์อยู่แล้วใช่ไหมคะ คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับตัวละครแล้วก็แก๊งนะคะทุกคน เออ มาค่ะ เราก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เดิมแล้วนะคะ แก๊งบูลลี่เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า คนใช่ไหมคะ แต่ละคนก็จะมีสีสันที่เป็นของตัวเองนะคะ ก็จะมีสีชมพู สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ และถ้าเกิดว่าแก๊งบูลลี่นะคะ มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนล่ะคะ ซึ่งก็จะเป็น หก คนใช่ไหมล่ะคะใช่แล้วค่ะ สีที่ปอเคยคิดว่า เอ๊ะ รู้สึกว่าแก๊งนี้เนี่ยขาดไปนะคะ ก็คือสีแดงค่ะ เออ และปอก็เลยไปหามอดนะคะ ที่ตัวเราเนี่ยเป็นแก๊งบูลลี่นะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์นะคะ ที่เป็นสีแดงด้วยนะคะ ซึ่งก็เจอพอดีเลยนะคะ โอ้โห อะไรมันจะแบบว่าเป๊ะขนาดนี้ล่ะคะทุกคนนี่พวกเธอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ พวกเธอเนี่ยควรจะมีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน และคนคนนั้นก็คือควรจะมีเอกลักษณ์ที่เป็นสีแดง แก๊งของพวกเธอเนี่ยจะได้ดูแบบว่ามีราศีมากขึ้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวปอจะมาแปลงร่างให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ มอดในวันนี้นะคะ จะเป็นมอดที่ปอเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะคะ เอ่อเดี๋ยวปอขอหาชื่อก่อนแล้วกันนะคะเอน่าจะเป็นอันนี้เลยนะคะทุกคน เอ๊ะ แต่ว่าตรงชื่อมอดนะคะ เขาบอกว่าบูลลี่อายาโนะนะคะ ซึ่งแปลว่าเป็นตัวเรานี่เลยค่ะ เฮ้ย อยากเห็นเลยอะ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม ว้าว อายาโนะ เฮ้ย มันดีมาก มันเลิศมาก คือแบบว่าเราเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ ไม่คิดเลยนะคะว่าพอเรามาดูในเกมนะคะมันจะเป๊ะขนาดนี้นะคะทุกคนว้าวคือมันใช่เลยอะทั้งทรงผมสีผิวแล้วก็พ็อปต่างๆนะคะเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวนะทำไมตาข้างขวาของเธอเนี่ยมันถึงขยับได้ก็ไม่รู้นะคะทุกคนเธอเป็นโรคตาชักกระตุกหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันใช่เลยอะอายาโนะเปลี่ยนไปนะคะอ่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูให้ละเอียดเลยนะคะว่าเราเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกับแก๊งเขาบ้างนะคะมาเร็วมาเร็วมาเร็วหูยดูสิมันใช่เลยเราคือสมาชิกใหม่ของแก๊งบูรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป๊ะมากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะเริ่มจากทรงผมก่อนแล้วกันนะคะทรงผมเนี่ยไม่บอกก็รู้นะคะว่าเป็นคนที่อยู่ในแก๊งบูลลี่อย่างแน่ๆเลยนะลักษณะคือคล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะมีไฮไลท์นะคะข้างหน้าเป็นสีแดงนะคะแล้วก็จะมีโบนะคะผูกด้วยนะคะตามมาคือสีตาค่ะดวงตาของเรานะคะจะมีการตกแต่งทาอายแชโดว์เป็นสีขาวๆแล้วก็จะเป็นการแต้มอะค่ะเป็นรูปผีเสื้อด้วยนะคะแล้วก็ในดวงตาของเรานะคะจะเป็นรูปดาวค่ะเฮ้ยเฟี้ยวมากๆเลยนะคะตามลงมาค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของมือถือนะคะมือถือของเรานะคะเป็นลายเดียวกับพวกเขาเลยนะคะเพียงแค่ว่าของเรานะคะเป็นสีแดงเท่านั้นนะคะทาเล็บสีแดงนะคะแล้วก็จะมีผ้าผูกผมนะคะที่ข้อมือทั้งสองข้างเลยนะคะเป็นสีแดงค่ะตามด้วยนะเอิ่มเสื้อนะคะเสื้อผูกเอวนะคะก็เป็นสีแดงด้วยค่ะและที่ปอชอบที่สุดก็คือถุงเท้านะคะถุงเท้าคือเป็นลายดาวสีเทาค่ะซึ่งก็มีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะแต่ก็คือสวยไงทุกคนเฮ้ยมันดีอ่ะมันเลิศอ่ะนี่สวัสดีค่ะพวกเธอกำลังคุยกันเรื่องอะไรกันอยู่หรอจ๊ะคือฉันจะมาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นสมาชิกใหม่ของพวกเธอยังไงล่ะโอ้ยมันดีมากเลยอ่ะคือแบบว่าตัวเราเนี่ยดูกลมกลืนกับพวกเขาไปเลยนะคะสุดยอดอายาโนะ คือถ้าดูดีๆนะคะน้องเนี่ยไม่มีเค้าโครงเดิม ของยันจังเลยนะคะอันนี้คือเหมือนเป็นคนใหม่ไปเลยนะคะเพื่อนๆและดูนี่สิคะท่าวิ่งค่ะท่าวิ่งเนี่ยจะเป็นท่าที่ตัวเราเนี่ยกำลังวิ่งไปแล้วก็กดมือถือไปด้วยนะคะก็อย่างนี้เลยค่ะทุกคน คือแก๊งนี้นะคะจะเป็นแก๊งที่ติดโซเชียลติดมือถือนะคะก็เลยชอบก้มหน้าเล่นเล่นแต่มือถือนะคะเฮ้ยเลิศไหนขอขึ้นไปดูชั้นสามซินั่นไงเพื่อนสาวเจอเพื่อนแล้วอย่างกับฝาแฝดกันเลยโคตรกลมกลืนแต่ว่าสีผิวของตัวเรานะคะจะมีความเข้มกว่านะคะทุกคนแต่ก็สวยไงเข้าใจปะนี่หวัดดีเธอทำอะไรอยู่หรอเออฉันเป็นสมาชิกใหม่นะจ๊ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะไหนคือเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปหาเพื่อนของเรานะคะสวัสดีจ้ะเพื่อนรักโอ้โห แต่คนนี้นะคะคือเป็นสีเขียวใช่ไหมคะปอว่าสีเขียวก็ไม่ขี้เหร่นะคะทุกคนสวัสดีจ้าเพื่อนนี่เธอจะไม่ทักทายฉันหน่อยเหรอเธอจะไปไหนจ้าสวัสดีค่ะอายาโนะสวัสดีจ้าทำการขอเพื่อนนะคะเซลฟี่ด้วยค่ะทุกคนเป็นไงโอ้โหโหใช่เลยค่ะสาวผิวแทนคือเป็นสาวที่สวยมากๆเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปหาเพื่อนคนสุดท้ายกันนะคะโอ้โหเฮ้ย จะว่าไปแล้วนะคะทรงผมของเราเนี่ยก็ดูคล้ายๆกับคนนี้อยู่นะจ๊ะแต่ว่าคนนั้นเนี่ยจะมีความเป็นลอนมากกว่านะคะเพื่อนฉันชื่อว่าอายาโนะนะคะคือฉันจะมาเป็นสมาชิกคนที่หกของพวกเธอนะคะเอ่ออุ๊ยคนนี้นะคะจะมีผีเสื้อนะคะอยู่ที่ผมด้วยนะคะเฮ้ยเอ้ยโคตรน่ารักเลยพอเรามาดูดีๆนะคะขนตาของตัวเรานะคะจะมีความยาวแล้วก็ดกกว่าด้วยนะคะเอาล่ะสวัสดีครับสุดหล่อเมื่อกี้เห็นอยู่ไปไหนซะแล้วเหรอจ๊ะนี่เมื่อกี้ปอเห็นผู้ชายคนนึงนะคะอ่านี่ไงสวัสดีค่ะ
I have to write a report about one of Japan's first emperors.
ไม่ ทราบ ว่าจะไป ไหนเหรอคะ
How am I? This is.
เดี๋ยว
Really?
ฉันจะมาเอาหนังสือให้แล้วกันนะคะคือเราอยากรู้ว่าถ้าเราลองฆ่าล่ะคะมันจะเป็นยังไงเออมาลองดูกันเอ้ยปอลืมอะไรไปบางอย่างค่ะเราต้องทำการหัวเราะก่อนนะเพราะว่าเราอยากรู้ว่าถ้าหัวเราะของตัวละครตัวนี้นะคะจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะนี่ไง เฮ้ย ใช่เลย เป็นท่าบูลลี่นะคะ โอ้โหสุดยอดเป็น mod ที่ perfect perfect เลยทุกคนโคตร perfect เลยนะคะไม่มีหักเลยพูดจริงคือต้องเล่นต้องมีนะคะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเอาละค่ะอันนี้คือเราก็จะมาทำ quest ให้กับผู้ชายคนนี้นะคะเพราะว่าเราต้องการเหยื่อในวันนี้นะจ๊ะทุกคนนี่ตามมาหน่อยได้ไหมคะปอว่าเขาน่าจะตามเรามานะคะทุกคนเอ้ยตามมาด้วยอ่ะงั้นก็ตามพี่มาเลยนะคะน้องอันนี้ปอไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ
Oh my god. I'm so accustomed.
เฮ้ยปอว่านะมาแถวแถวนี้ดีกว่าเพราะว่าแถวแถวนี้เนี่ยมันลับตาคนดีนะคะตามมาเลยจ้า ไม่อยากจะทำร้ายเลยน่ะแต่ว่าโชคชะตาเนี่ยมันได้กำหนดไปแล้วนะคะ สวัสดีไม่ต้องตกใจไปนะคะสุดหล่อ เออ โห เฮ้ยนี่เราก็ลงมือไปแล้วนะคะแล้วก็ที่ปอสังเกตได้คือลูกตาของตัวละครนะคะมีความสั่นมากขึ้นนะคะจากตอนแรกที่ไม่ค่อยสั่นใช่ไหมคะอันนี้คือก็เข้ามาเอิ่มหัวเราะนะคะทุกคนดูสิกำลังทำการหัวเราะเยาะเย้ยนะคะทุกคนเอ้ยมีคนในสมาชิกของเรานะคะไปแจ้งคุณครูเฉยเลยนะคะโหทุกคนเป็นแบบว่าตัวละครที่แบบว่าชอบจริงๆนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบเหมือนปอนะคะส่วนคลิปหน้านะคะปอจะมาทำอะไรแล้วก็จะมาเล่นเป็นใครก็ต้องฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสุดยอดไปเลยเพื่อนไปดีกว่า ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน